ครับสำหรับในเรื่องอุณหภูมิสีนะฮะอุณหภูมิสีเนี่ยมันเป็นหน่วยการวัดสีเรียกว่าโทนสีขาวสำหรับสำหรับมนุษย์นะฮะ โทนสีขาวเนี่ย ก็จะมีโทนตั้งแต่โทน warm ไปจนถึง cool หรือว่า daylight เขาจะเรียกกันเป็น สองพันเจ็ดร้อย เค สามพัน เค ไปจนถึง หกพันห้าร้อย เค อันนี้ใช้วัดโทนสีที่เป็นสีขาวเท่านั้น เราไปวัดสีน้ำเงินไม่ได้ เราถามว่าสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีกี่กี่ K อันนี้จะวัดไม่ได้ เพราะว่า K เนี่ยใช้วัดโทนสีที่เป็นสีขาว ซึ่งสีขาวเนี่ยเกิดจากการผสมกันระหว่าง อาร์ จี บี ในอัตราส่วนที่เรียกว่าตามนุษย์ตอบสนอง ไม่ได้สำหรับพืชซะทีเดียวนะฮะ ก็แต่ว่าเราเราสามารถดูได้ง่าย ๆว่าถ้า ถ้าโทนโทนสีไปทาง ทาง warm ฮะสองพันเจ็ดร้อย อันเนี้ยจะมีสีโทนแดงมากกว่ามากมากหน่อย แต่ถ้าไปทางโทน หกพันห้าร้อย เค เนี่ย ก็ เป็นเรียกว่าเป็น daylight หรือ cool ก็จะมีโทนน้ำเงินมากมากกว่าแดง ทีนี้การปลูกพืชเนี่ยเราเราไม่นิยมใช้ค่า K สักเท่าไหร่ เพราะว่าค่าค่า K เนี่ย มันมันจะเป็นหน่วยวัดสำหรับมนุษย์ คือแสงสีขาวที่ออกแบบมาสำหรับปลูกพืชเนี่ยขาวเดียวกัน สมมติไม่มีขาวขาวขาวที่หนึ่งกับขาวที่สอง อ่าค่าอุณหภูมิสีเท่ากัน คือตามนุษย์มองเห็นแล้วเป็นสีเดียวกัน แต่ว่าเนื้อในจริงๆสเปกตรัมมันจะแตกต่างกันได้ ขาวที่สองเนี่ยอาจจะมีสีแดงมากกว่าขาวที่หนึ่ง อาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยเลยก็ได้ ซึ่งมันเป็นโทนสีแดงช่วงที่มนุษย์เนี่ยตอบสนองได้ไม่ดี แต่ว่าพืชสังเคราะห์แสงได้ดี ก็อุณหภูมิสี ไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับมาใช้ในการตัดสิน ตัดสินเรื่องแสงในการปลูกพืช แต่ดูแนวโน้มได้คือโทนสี warm ก็จะ ช่วงช่วงแดงเยอะ กว่าน้ำเงิน แต่ถ้าถ้าเป็น cool เนี่ยก็ช่วงน้ำเงินเยอะกว่าแดง ครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่อง อุณหภูมิสีฮะ